นภศูลขึ้นสถิตอยู่ณเหนือยอดมหามณฑปอุโบสถหลังใหม่ และยกช่อฟ้าเป็นการพิธีอันเป็นมงคลเสริมส่งให้อุโบสถหลังใหม่นี้ได้สำเร็จสำเร็จผลสมดังเจตนาด้วยกำลังศรัทธาสาธุชนที่ได้เข้าสู่ในมณฑลสถานพิธีซึ่งณกาลบัดนี้จึงจะได้ขอกราบเมตตาในพระเดชพระคุณพระครูปิยรัตนานุกูลเจ้าอาวาสวัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายกเป็นองค์ประธานจุดธูปเทียนณเครื่องบูชานมัสการเพื่อที่จะได้เริ่มพิธีการณกาลบัดนี้ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงครับ เจ้าหน้าที่นำธูปให้พระเดชพระคุณปักที่ธูปหางเลยนะครับเก้าดอก ที่เครื่องสังเวยเจ้าหน้าที่ดับเทียนชนวนด้วยครับ ลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านพลเอกพีรสัน รัตนกุลเสรีเริงฤทธิ์ จุดธูปเทียนบูชาณเครื่องนมัสการเป็นลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญนะครับ กราบเรียนเชิญท่านพลเอกพีรสันรัตนกุลเสรีเริงฤทธิ์และเจ้าหน้าที่จุดธูปหางเลยนะครับมารอไว้ทางด้านข้างเลยนะครับท่านใดที่จุดธูปแล้วไอ้จุดเทียนแล้วนะครับส่งธูปให้เลยนะครับให้ท่านทุกท่านจุดธูปหางปักธูปหางที่เครื่องสังเวยรอเลยนะครับ ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านเกรียงไกรกิติธเนศวรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนครนายกเขตสองนะครับขอเรียนเชิญท่านพีรสังนะครับท่านพลเอกพีรสังปักธูปที่เครื่องสังเวยต่อเลยนะครับท่านที่ผมเรียนเชิญออกมานะครับเมื่อจุดธูปจุดจุดเทียนแล้วนะครับจุดเทียนเล่มเดียวนะครับจากซ้ายไปขวาเลยครับท่านครับผม ให้ท่านรับธูปจากเจ้าหน้าที่แล้วนำไปปักที่เครื่องสังเวยได้เลยนะครับ ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณแม่พัสรา พัฒปรัตน์นะครับ เดี๋ยวท่านรับธูปต่อเลยนะครับเจ้าหน้าที่ธูปนะครับไปยืนข้างๆเลยครับ มายืนตรงนี้เลยครับ แจกท่านเลยครับ สังเกตท่านใดที่รับจุดเทียนแล้วส่งธูปให้ท่านเลยนะครับ เรียนเชิญคุณแม่พัสรา พัฒปรัตน์นะครับ มาไหมครับถ้าท่านยังไม่มาขอเรียนเชิญ ท่านอาจารย์วิสารัตน์ประนมกรนะครับท่านอาจารย์วิสาระประนมกรจุดเทียนบูชาเป็นลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับท่านอาจารย์วิสาระประนมกรนะครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณณฤมลธรรมวัฒนะนะครับ เสร็จแล้วท่านรับธูปเลยนะครับท่านท่านออกทางด้านซ้ายเลยนะครับท่านครับท่านครับ รับธูปปักที่เครื่องสังเวยเลยครับ ท่านที่จุดเทียนแล้วนะครับรับธูปด้านซ้ายปักที่เครื่องสังเวยเลยนะครับ เรียนเชิญคุณณฤมลธรรมวัฒนะนะครับ จุดเทียนบูชาเป็นลำดับต่อไปนะครับ ถ้าท่านยังไม่มานะครับลำดับ เชิญเลยครับลำดับที่สามนะครับ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณอาลีแซนจาจ้านะครับคุณอาลีแซนจาจ้านะครับ จุดเทียนบูชาเป็นลำดับต่อไปนะครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณสุริยาคุณฐานิยาชนะชัยพิพัฒน์นะครับคุณสุริยาคุณฐานิยาชนะชัยพิพัฒน์นะครับ จุดเทียนบูชาเป็นลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับและลำดับต่อจากคุณสุริยาคุณฐานิยาชนะชัยพิพัฒน์ขอเรียนเชิญคุณมาลินีพานิชวงศ์นะครับ เป็นลำดับต่อกันมาเลยนะครับ เรียนเชิญคุณสุริยาคุณฐานิยาชนะชัยพิพัฒน์นะครับ ท่านออกมาไหมครับ ถ้าท่านยังไม่ออกมานะครับขอเรียนเชิญคุณมาลินีพานิชวงศ์นะครับ คุณมาลินีพานิชวงศ์ ขอเรียนเชิญเลยนะครับ ท่านที่มีชื่อดังรายนามต่อไปนี้นะครับขอเรียนเชิญมาเบื้องหน้าเลยนะครับคุณสุริยาคุณฐานิยาชนะชัยพิพัฒน์คุณมาลินีพานิชวงศ์คุณณรงค์ชัยคุณไกรสอนพันชนะภัยคุณชนาพัฒน์เต็มสาธิตนะครับคุณจิรันธนินมหาธนสกุลวงศ์คุณยานวุฒิชาญเสรีชัยคุณนิชาสารพุทธิเดชาคุณโชติกาละลิเจริญคุณโสพลเรืองกิตติกุล คุณมาลีตั้งใจสนองคุณทวัฒน์แก้วพิทักษ์และคุณอาชิรวัฒน์รัตนจามรนะครับขอเรียนเชิญทุกๆท่านที่ผมได้กล่าวเอ่ยนามไปแล้วเรียนเชิญมาจุดเทียนณเบื้องหน้าสำหรับโต๊ะพิธีและรับธูปปักที่เครื่องสังเวยเป็นลำดับนะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ ลำดับนี้นะครับเรียนเชิญคุณโชติกาละลิเจริญนะครับ ลำดับนี้คุณโชติกาละลิเจริญนะครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณนิชาสารพุทธิเดชานะครับ เดี๋ยวคุณโชติการรับธูปปักที่เครื่องสังเวยเลยนะครับ คุณสุริยาคุณฐานิยาชนะชัยพิพัฒน์นะครับคุณมาลินีพานิชวงศ์นะครับ คุณมาลินีพานิชวงศ์นะครับคุณคุณสุริยาคุณฐานิยาชนะชัยพิพัฒน์นะครับลำดับต่อไปเลยนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ ต่อเลยครับต่อเลยครับต่อเลยครับ เรียนเชิญคุณณรงค์ชัยนะครับคุณไกรสอน ธรรมชนะภัยนะครับ ท่านที่ได้ธูปแล้วปักที่เครื่องสังเวยเลยนะครับปักที่เครื่องสังเวยเลยนะครับคุณพรครับคุณพรครับ เอ่อ คุณพรช่วยดูหน่อยนะครับว่าท่านใดที่ผมเรียกแล้วผมอาจจะไม่รู้จักหน้านะครับคุณณรงค์ชัยคุณไกรสอนธรรม ชนะภัยนะครับคุณชนาพัฒน์เต็มสาธิตคุณจิรันธนินมหาธนสกุลวงศ์คุณยานวุฒิชาญเสรีชัย คุณโสพลเรืองกิติกุลนะครับถ้าท่านได้ออกมาแล้วกรุณาบอกผมด้วยนะครับ ท่านโสพลนะครับ ส่งเทียนเลยครับ ครับผมเชิญเลยครับคุณมาลี คุณมาลีตั้งใจสนองนะครับเรียนเชิญจุดเทียนเป็นลำดับต่อไปเลยนะครับและคุณทวัฒน์แก้วพิทักษ์นะครับ ท่านละเล่มครับท่านละเล่มครับผมนับนับจำนวนแล้วนะครับ ท่านจุดสองเล่มเลยครับ จุดสองเล่มเลยครับจุดสองเล่มเลยครับ เล่มบนอีกเล่มหนึ่งครับ เรียนเชิญคุณอาชิรวัฒน์รัตนจามรนะครับท่านรับธูปด้านนี้เลยนะครับรับธูปด้านนู้นเลยนะครับ คุณอาชิรวัฒน์รัตนจามรนะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ จุดเทียนเลยครับ คุณแม่พัสราพัฒประรัตน์ได้มาถึงหรือยังครับ คุณแม่พัสราพัฒประรัตน์ คุณชนาพัฒน์นะครับเรียนเชิญเลยครับเทียนเลยครับรับเทียนเลยครับ
ทดสอบทดสอบ
คุณชนาพัฒน์เต็มสาธิตนะครับ
เก้าอี้ฝั่งซ้ายยังว่างนะครับเจ้าหน้าที่ดู ให้โยมมานั่งที่ฝั่งทางด้านซ้ายนะ
เหลืออีกสองท่านนะครับ สองท่าน ขอสักสองท่านนะครับที่จะได้ออกมาจุดเทียนนะครับ เพราะว่า คุณแม่ พัชราภัครัตน์ไม่ได้มานะครับ คุณพรครับคุณพรเรียนเชิญสักสองท่านได้ไหมครับ เอ่อ ถ้าไม่งั้นขออนุญาตผมขอเป็นตัวแทนสำหรับทุกท่านจุดเองนะครับ ขอเรียนเชิญคุณอาภาพรนครสวรรค์นะครับ จุดเทียนบูชาเป็นลำดับต่อไปนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ คุณอาภาพรนครสวรรค์นะครับ คุณไฮจุดสองเล่มเลยแล้วกันนะครับสองเล่มเลยนะครับ ขอเรียนเชิญคุณอรสาตั้งคารวะคุณนะครับรับธูปเก้าดอกนะครับปักที่กระถางด้านหน้าเพื่อที่จะได้เริ่มพิธีบวงสรวงเป็นลำดับสุดท้ายนะครับ ขอเรียนเชิญคุณอรสาตั้งคารวะคุณนะครับ ปักธูปที่กระถางเลยครับกระถางเลยครับอ๋ออ๋อที่ที่ที่เครื่องสังเวย ปักที่เครื่องสังเวยได้เลยนะครับ คุณอรสามาหรือยังครับ
เจ๊ไปอะไรปะอ่ะพี่พี่ดาว
ปักได้เลยครับปักได้เลยครับ อะระหังสัมมา สัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สมันตา จักวาเรสุ อัตราคชันตุเทวตา สุยิทังมังคลันธา นิโมทันตุโมทิตารตา สักเค กาเมจรูเป คิริสิขารตเตจันตริเควิมา เน ทีเประเท จาคาเมตารุวนะคหเนเคหวัทุมหิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยัคขคันทัพนาคา ติดพันตาสันติเกยังอธิวรวจนังสาทโวโนภนันโต ชัยยาสาธุการกาโลอายัมพทันตา ชัยยาสาธุการกาโลอายัมพทันตา ชัยยาสาธุการกาโล อายัมพทันตา สาธุการ วันทิตวา อาจาริยปาทังเมสการิยะสัมพินทยายังสัพพโทสังวินาสันติสิริเทพาเอยาวิโยธยามังมเหสุรังปัทวสังวิสุทธเทเวสาสัพโพธิพยสังเคมานโตมารสิทธิโอมพระภูมิพระธรณีกรุงพาลีตัมเปยะปริวาราเอหิสทายะอาคชันตุปาริปุญชันตุสวาหายะนะมามิสิรสานาโคปัทวียังปริภารโตสุขสัมปติสัพพทา ปุริมาทิสังทัตตรโทจมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาอาคเนยสมิงคันทโพจมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาทักขินสมิงวิรุณหโกจมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาหารติสมิงเทวาจมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจาปัจฉิมสมิงวิรูปโคจมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจาพายพสมิงนาโคจมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจาอุตารสมิงกุเวโรจมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันโตอาโรคเยนะสุเขนะจา อีสานสมิงยักขาจมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันโตอาโรคเยนะสุเขนะจาสุปะพยัญชนะสัมปันนังปริพุนชันโต โอมนะโมพุทธรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมธัมมรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมสังฆรัตนังสรณังคัจฉามิอุปารสมิงทิสาภาเคจตารโรเทวามหาเทวาจันโทจาสุริโยจาอินโทจาพรหมโนจาเสยทิทังทิโตจาสุรโคจาเทวเสโทจาเทวปุญญโกจาเอเตจตารโรเทวามหาเทวาพุทธปัสสนา ธรรมปัสนาสังฆปัสนาพุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตา เอหิสมาคันตวาอาคชันตุปริพุนชันตุทิโตจะสุรโคจะเทวเสโทจะเทวปุญญโกจะจะรังวาทิตังวาติทังวานิสินนังวาสยานังวารัตติงวาทิวังวาสัพพทาตังรักขันตุมหาเทวาติ โอมนัสสะอาธิปติงคาแต่พระศรีตรีพิทสิสุนทรรัตนางทิกุลอดุลยเทพมหิทธิมเหสวราธิบดีบรมปรเมศสุรศัพท์วรสริดำรงศักดิ์เลเอกอัครวชิรหัตวัชรินทร์ปิ่นสุทัศน์ทิพยเทวราชเลอมรนิวาสรักษปตะพิธีเลิกในภูมิโลกนี้ณกาลบัดนี้ข้าพระเจ้าจะขอทำการกำบูชายาควิธีตามคติประเพณีบรรพพิสัยจารีตโบราณขอเดชานุภาพพินิหารสัพพะอำนาจธรรมสุจริตมหิทธิเทพทุกพระองค์จงประสาทประสิทธิ์กิจในพิธีบวงสรวงสักการะเทพยดาเนื่องในพิธีเทศกาลณกาลกฐินทอดกฐินเก้าสามัคคีเศรษฐีบุญสมทบทุนสร้างอุโบสถหลังใหม่ณวัดมณีวงศ์ตลอดจนถึงยกนพดล ตรีศูลขึ้นยืเหนือยอดมหามณฑปแห่งอุโบสถหลังใหม่ของวัดมณีวงศ์แห่งนี้โดยอิสรภาพชัยยะชัยยะขอพระพรหมธิสรมเหสวระสุรีศรีธรรมหิตวราธิปไตยไตรราชชัยยะชัยยะขอพรเท้าจตุเทวราชโลกาปราธิปวรวิสิทธิ์ชัยยะชัยยะขอพรเทพผู้ทรงฤทธิ์สถิตทิพยสถานทั่วอมรขันธ์สัพพะอนันตจักรวาลภูมิภาคไกรวันสัพพเกาะละเมาะฝั่งรุกลดาวารีสิงขอนชลุวรากาศดำเนินหนหาวสถานทิพยอภิบาลบำรุงรักษาภายในมณฑลพิธีและอนุโมทนาสาธุการแด่คณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายอีกทั้งปกปักรักษาคุ้มครองทั้งหมู่บริวารกรรมกรบวรสันพาหนะสกลพันบริโภคสัมภาระประโยชน์ยับยั้งซึ่งตั้งอยู่ณมณฑลสถานพิธีนี้ขอเทพไทยทั่วทั้งผองทั้งเจ้าของถิ่นที่เดิมโปรดเพิ่มผลเมตตา งดโทสาปราณีจงเอื้อเฟื้ออนุโมทนาพิธีให้สำเร็จสำเร็จผลบังเกิดความเป็นสิริมงคลแด่คณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายในทุกประการอันหนึ่งข้าพเจ้าได้ประกาศอัญเชิญถึงเทพยดาทั้งหลายที่ปกปักรักษาทั่วทั้งมณฑลทวีปอัญเชิญทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินและเสียงของข้าพเจ้าจงก้องไปยังถึงบาดาลโลกอันเป็นแหล่งที่อาศัยขององค์พญานาคาธิบดีและแม่ย่านาคินีทั้งสี่ตระกูลหนึ่งพันยี่สิบสี่สายอีกทั้งเหล่าองค์พญานาคาธิบดีที่สถิตดำรงรักษามณฑลในสถานที่ณถ้ำวังรัตนมณีมหานครบาดาลนาคราชราชาแห่งวัดมณีวงศ์แห่งนี้ได้มาอนุโมทนาสาธุการด้วยความที่ทุกๆพระองค์ที่ทรงมีทิพยโสตทิพยจักษุทรงมีหูทิพย์และตาทิพย์ขอจงทรงได้โปรดเกตเมตตาอนุโมทนาสาธุการในกฐินทานในการมงคลพิธีซึ่งสาธุชนทั้งหลายดังรายนามต่อไปนี้ที่ข้าพเจ้าจะได้ปกทองคำเพื่อยกขึ้นนำไปประดิษฐานณยอดมหามณฑปของอุโบสถหลังใหม่ และทำการยกช่อฟ้า